มองเห็น สวนนะฮะสวนสาธารณะนะฮะบนคลองเนาะพี่น้องเนาะสองฟากฝั่งเป็นถนนซ้ายและขวา ด้านหน้าเป็นถนนสุรวงศ์ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่า จะเดินทางมาเบิ่งความอลังการและความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย นี่คือสะพานเหล็กเนาะพี่น้องเนาะสะพานไทย ญี่ปุ่นพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทยนี้ถือได้เลยว่าพี่น้องเอ๋ยเจริญเนาะพี่น้องเนาะเจริญ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาพี่น้องเนี่ยฮะ ไปย่างนะฮะตรง ถนนสีลมเนาะพี่น้องเนาะ ไปเชื่อมต่อกับถนนนราธิวาสพี่น้องเอ๋ย เอาล่ะทุกท่านตอนนี้บ่าวโบ้ก็ย่างลงมาด้านล่างแล้วพี่น้องเอ๋ย
มันแปลก
จากสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะสกายวอล์กด้านบนเด้พี่น้อง ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะย่างไปตรงถนนพระราม4พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามแลงทุกท่านนะฮะนี่คือถนนสีลมเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวบาโบแล้วก็ถือว่าเลิกงานยามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็มาท่องเที่ยวในกรุงเทพเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ขยะเนาะพี่น้องเนาะถังขยะ มีหลากหลายสีนะ ถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสงกรานต์บอกเลยว่าสุดยอด วันนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่ามาย่างพี่น้องเอ๋ยมาย่าง เบิ่งบรรยากาศเนาะยามแลงๆ ของย่านอีกย่านหนึ่งของเมืองไทย คนหลายพี่น้องคนหลาย ข้างทางก็จะเป็นร้านค้าเด้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น BTS ศาลาแดงพี่น้องเอ๋ยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นห้างเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นห้างสีลมคอมเพล็กซ์เด้อพี่น้อง สีลมคอมเพล็กซ์ คนหลายขนาดเลยทุกท่านเอ๋ย บ่าวโบ้ย่างอีกฟากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของถนนสีลม มุ่งหน้าไปทางที่จะไปตัดกับถนนนราธิวาส โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะฮะ สะดุดตาพี่น้องเอ๋ย สะดุดตา โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินของห้างเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าคอนโด เข้าไปหลายบ่ได้พี่น้องเอ๋ย สวยงามและกะร่มรื่น บอกได้เลยว่าสวยงามและกะร่มรื่นพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ประเทศไทย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะครับ ขนาดทางย่างก็ยังมีสวนนะ ให้สำหรับผู้คนที่ย่างมาแล้วก็พักผ่อน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นพาร์คบ่พี่น้อง พาร์คสีลม เอา ย่างกันไปต่ออีกเลยทุกท่านเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่า ตามที่ท่านเห็นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ ถนนคอนแวนต์ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ย่างมาได้ไกลเติบแล้วพี่น้องเอ๋ย จากแยกตรงศาลาแดงพี่น้อง ตลอดเส้นทางนะฮะ เส้นทางบนฟุตบาทที่บ่าวโบ้ย่าง คนหลายอีหลีพี่น้องนะฮะ ตื่นเต้นอีหลี ตอนนี้ก็ถือว่าจะไปตัดกับถนนนราธิวาสเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังสาทร แล้วก็เชื่อมต่อไปยังถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าตัวเองนี่ก็ขยันย่างอีหลีเลยพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดแยกพิพัฒน์แล้วพี่น้องเนาะ แยกพิพัฒน์ จะย่างตรงไปเรื่อยๆ ทุกท่านเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าย่างจากถนนสีลมมาฮอดแยกสีลมนราธิวาสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือถนนนราธิวาสพี่น้องเอ๋ยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนนราธิวาสที่ไปตัดกับถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่คือความอลังการ คือมื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่าย่างมาเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความเพลิดเพลินนะฮะ ย่างจากตรงถนนราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาตัดตรงแยกศาลาแดง และก็ย่างมาตรงถนนสีลม จุดนี้ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เองเคยมาเด้อพี่น้องนะฮะ จุดนี้กะจะมีการก่อสร้างนะฮะ สวนคลองลอยฟ้านะฮะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสร้างจะแล้วเสร็จแล้ว ฝั่งด้านนี้เป็นถนนนราธิวาสมุ่งหน้าไปทางสาทรพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนที่จะไปตัดกับถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สวยงามขนาดพี่น้อง นี่แหละคือประเทศไทย เฮ็ดอีหยังกะต้องอลังการ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะ บรรยากาศด้านบนมุมสูงๆ นะครับ ที่มองเห็นสวนนะฮะ สวนสาธารณะนะฮะ บนคลองเนาะพี่น้องเนาะ สองฟากฝั่งเป็นถนนซ้ายและขวา ด้านหน้าเป็นถนนสุรวงศ์ ทุกท่าน ถ้าทุกท่านยังจำได้เนาะ บนถนนเส้นนี้เนาะพี่น้อง ที่บ่าวโบ้เองได้เคยมารีวิวนะท่านผู้ชมนะ ถ่ายภาพบรรยากาศของสวนนะฮะ สวนลอยฟ้า ที่บอกกันเลยว่างามและอลังการเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเพิ่นสร้างสวนลอยฟ้าบนท้องถนน โอ้โห ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมารีวิวพี่น้องเอ๋ย เพิ่นยังก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จเนาะ ป๊าด ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของถนนนราธิวาสที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนสุรวงศ์พี่น้องเอ๋ย เอาละทุกท่าน เดี๋ยวบ่าวโบ้ขออนุญาตย่างลงไปด้านล่างจักหน่อย นี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย สร้างอีหยังกะต้องอลังการเนาะ ตรงกลางนี่ก็เป็นคลอง ด้านบนก็สร้างเป็นสวนนะฮะ บนพื้นที่ที่สามารถเฮ็ดให้เกิดประโยชน์เด้พี่น้องเอ๋ย นี่คืออาจจะบอกได้ว่าเป็นใจกลางเนาะพี่น้องเนาะ ย่านธุรกิจใหญ่ๆ แหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย โอ้โห ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมาเด้ทุกท่านนะฮะ จุดๆ นี้นะ เพิ่นยังสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จเด้ ยังเป็นหินแล้วก็เป็นปูนเนาะ เป็นพื้นปูน ยังบ่ทันได้เอาต้นไม้มาลง แล้วก็สร้างเป็นหินอ่อนแบบนี้ โอ้ สุดยอดอีหลีทุกท่านเอ๋ย ฝั่งด้านหน้าของบ่าวโบ้กะจะเป็นถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละประเทศไทยเฮ็ดอีหยังกะถือว่าเป็นที่น่าสนใจเด้อพี่น้องของนักท่องเที่ยว บ่ว่าสิเป็นชาวไทยและกะต่างชาติ ด้านหน้าของบ่าวโบ้จะเป็นถนนสุรวงศ์เนาะพี่น้องเนาะ ตัดกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางแยกสีลม และก็แยกสาทร เชื่อมต่อไปยังพระราม 3 ได้เด้พี่น้องเอ๋ย เบิ่งมุมนี้ เบิ่งมุมนี้ โอ้โห นี่แหละคือความอลังการและการพัฒนาของประเทศไทยที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอให้พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ความเจริญของเมืองไทย ความจริงก็คือความจริงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบ้ก็ถือว่ารับชมด้วยความบันเทิงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มักหรือบ่มักก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำแน่ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ก่อนจากนี้ก็ถือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำบายดี สวัสดีครับ